ค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศาสตร์ส่องสังคมของช่องยอดมนุษย์นะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับ อี พี นี้พวกเราทั้ง สาม คนนะคะ จากสาขาวิชานิติศาสตร์ ก็มีข้อกฎหมายที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ทางสาขาวิชานิติศาสตร์ของเราเนี่ยมีข้อกฎหมายอะไรที่จะมาเล่าสู่กันฟังคะอาจารย์
เอ่อวันนี้จะมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องกฎหมายอุ้มบุญนะคะ ก็คือการตั้งครรภ์แทนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอยากให้อาจารย์ช่วยขยายความคำว่าการอุ้มบุญสักนิดนึงเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเห็นภาพขึ้น
ได้ค่ะเอ่อกรณีการอุ้มบุญที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็จะมีตัวพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ ปี สองห้าห้าแปด นะคะ คือการตั้งครรภ์ด้วยการนำตัวอ่อนจากไข่หรืออสุจิของสามีภรรยากับไข่ หรืออสุจิของคนอื่นนำมาเก็บไว้นะคะ แล้วก็นำเข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของหญิงอื่น เพื่อให้มีการตั้งครรภ์แทนค่ะ
อืม ค่ะ แล้วงั้นขอถามอาจารย์ทิติชยานะคะว่าไอ้การอุ้มบุญเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ไหมคะว่าบุคคลใดบ้างที่มีสิทธิ์ที่จะขอให้มีการอุ้มบุญได้
อืมคืออันนี้นะคะตามกฎหมายเนี่ยสามีภรรยาที่จะดำเนินการให้มีการตั้งครรภ์แทนได้เนี่ยจะต้องเป็นสามีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย
อืม
กล่าวก็คือว่าสามีภรรยานั้นจะต้องมีจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องแล้วก็มีความพร้อมทางด้านครอบครัวสามารถเลี้ยงดูเด็กที่เกิดจากการอุ้มบุญนั้นได้ค่ะ
อ๋อโอเค อย่างนี้ก็หมายความว่ากฎหมายฉบับนี้นี่ยังไม่ครอบคลุมถึงขนาดที่ว่าอ่ะสมมุติในในปัจจุบันนะคะมีการมีเพศเดียวกันอยู่กินด้วยกันแล้วอยากมีบุตรขึ้นมาอย่างเงี้ยสามารถที่จะไปร้องขอให้มีการอุ้มบุญแทนอย่างนี้ทำได้ไหมคะ
อืมถ้าอย่างกรณีหญิงโสดชายโสดหรือกรณีของคู่รักเพศเดียวกันเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการให้มีการตั้งครรภ์แทนได้ตามกฎหมายค่ะ
อ๋อ ก็คือยังไม่ครอบคลุม ก็คือว่าเจตนารมณ์ของของพระราชบัญญัตินี้ก็คือ
ใช่
อืม
คุ้มครองเฉพาะใน
สามีภรรย
สามีภรรย
กรณีสามีภรรยาที่ช
า
า
ใช่ค่ะ
อบด้วยกฎหมาย
ใช่ใช่
เหมือน
ใช่
ค่ะ
กับว่าให้การให้การคุ้มครองคนที่มีบุตรยาก เอาพูด
ใช่ค่ะ
โอเค
ง่ายๆอย่างนี้เนาะโอ
ใช่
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 เคค่ะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ถามไปที่อาจารย์โออะค่ะว่า แล้วบุคคลที่ที่จะมาเป็นคุณแม่อุ้มบุญน่ะ หรือคนที่จะมาตั้งครรภ์แทนเนี่ย
อือฮึ
กฎหมายได้กำหนดคุณสมบัติเขาไหมเขาไว้ไหมคะว่าจะต้องมีลักษณะอย่างไร อายุเท่าไร สัญชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นไหมเอ่ย
อืม เอ่อกฎหมายได้กำหนดการที่หญิงที่จะรับตั้งครรภ์แทนที่ที่เราเรียกว่าคุณแม่อุ้มบุญนะคะ จะสมมติว่าเป็นนางเอนะคะ นางเอเนี่ยจะต้องสืบสายโลหิตจากฝ่ายครอบครัวของสามีหรือภรรยาเท่านั้นนะคะ
หรือใช่ไหมคะคนใดคนหนึ่งก็ได้โอเค
อ่าใช้คนใดคนหนึ่งก็ได้หรือหรือฝั่งสามีเป็นญาติทางฝั่งสามีก็ได้ หรือเป็นญาติทางฝั่งภรรยาก็ได้นะคะ
ค่ะ
เอ่อแต่ถ้ากรณีที่ไม่มีญาติสืบสายโลหิตนะคะ กฎหมายก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงอื่นได้ตั้งครรภ์แทนได้ อันนี้คือเงื่อนไขประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือต้องเคยท้องมาก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ
คือเคยตั้งครรภ์มาก่อน
อืม
เคยมีบุตรมาก่อน แล้วกรณีนางเอเนี่ยมีสามี
อืม
ก็ต้องขออนุญาตสามีของนางเอด้วยในการที่จะมาตั้งครรภ์แทนเป็นแม่อุ้มบุญ
อ
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะประการต่อมาก็คือต้องไม่ใช่เจ้าของตัวอ่อนนะคะ
ืม
เพื่อป้องกันการผูกพันระหว่างหญิงที่รับตั้งครรภ์กับเด็กที่จะเกิดมานะคะ
อืม
สรุปก็คือแค่มาท้องแทนเฉยๆ
ค่ะ
แต่ไข่กับอสุจิก็คือเป็นของสามีกับภรรยาใช่ใช่
ผู้ชายกับผู้หญิงที่เป็นสามีภรรยา โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ย้อนกลับมาถามที่อาจารย์อีฟว่า เวลาเราจะทำการตั้งครรภ์แทนกันเนี่ยค่ะเราจะต้องมีข้อตกลงอะไรกันไว้ก่อนเป็นลายลักษณ์อักษรไหมกฎหมายบังคับไหมเพื่อว่าคืออย่างนี้ว่าเด็กที่ที่อยู่ในในในท้อง
อืม
อืม
ในท้องคุณแม่อุ้มบุญเนาะอยู่กันมาเก้าเดือนอย่างนี้
ค่ะ
อืมผูกพัน
มันก็อาจจะมีความผูกพันอะไร
เออ
ใช
กันบ้าง
่
แล้วเกิดมาสมมติว่าเด็กเกิดมาแย่ง
แย่งกัน
เออ
กันแม่แม่อุ้มบุญไม่ให้อย่างเงี้ยเราต้อง
แม่อุ้มบุญเกิด
เออจะต้องทำ
ตกลงอะไรกัน
เกิดรัก
ยังไงอย่างงี้
ไหมใช
อืม
ใช่ไหม่คะ คืออันเนี้ย เรื่องเนี้ยเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ย ก่อนที่จะมีการตั้งครรภ์เนี่ย จะต้องมีการทำข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยเป็นหนังสือ
ค่ะ อ่าฮะ
หนังสือในที่เนี้ยเป็นหนังสือระหว่างหญิงที่รับตั้งครรภ์แทน
อืม
กับคู่สามีภรรยาที่ต้องการจะมีบุตร อ่า
ค่ะ
ทีนี้โดยข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยจะต้อง ทำให้เกิดความชัดเจนระหว่างในเรื่องของสิทธิหน้าที่ระหว่างคู่สามีภรรยา
อืม
และก็ตัวของแม่ผู้อุ้มบุญ
แม่อุ้มบุญ
อ่า ทั้งนี้เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์แทนเพื่อประโยชน์ในทางการค้า
อืม อือหือ
หรือกรณีเกิดการต่อรองเรียกร้องผลประโยชน์ตอบแทนโดยการใช้ทารกในครรภ์เนี่ยเป็นประกัน
ค่ะ โอเคอัน
อืม
อ่า
นี้เพื่อเพื่อสรุปก็คือว่าเพื่อความปลอดภัย
เพื่อความ
ใช่
จะได้ไม่มีปัญหากันทีหลัง
ปลอดภัยอ่าใช่
การแย่งแย่งลูก
ก็ก็ตกลงกันไปเลยเป็นลายลักษณ์อักษร
ใช่
ๆ อา
ไป
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้ต่อเนื่องจากคำถามที่อาจารย์ทิติจากคำตอบที่อาจารย์ทิติชยาพูดนะคะอาจารย์ทิติชยาพูดว่าอ่า
ใช่ค่ะ
อา
เป็นการเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการค้า
ป้องกัน
อืม
อ่าประโยชน์
ค้าค้า
การค้า
ทางการค้า
ค้ามนุษย์ประโยชน์ทางการค้าคราวนี้ถามถามอาจารย์ถามไปที่อาจารย์สมนาอย่างนี้ค่ะว่า
อืม
ในช่วงต้นปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีข่าวเรื่องการปราบปรามเครือข่ายการค้ามนุษย์นะคะก็คือว่ามีการรับจ้างตั้งครรภ์แทนกันแล้วก็เอา
อืม อืม
อืม
เด็กที่เกิดจากการตั้งครรภ์แทนเนี่ยไปไปไปค้ามนุษย์
อืม
อย่างนี้กฎหมายฉบับนี้มันจะเป็นช่องว่างให้เกิดการค้ามนุษย์กันเกิดขึ้นไหมหรือว่าหรือว่าตัวกฎหมายเนี่ยเขามีมาตรการป้องกันอะไรยังไงไหม
อ่ะเขาตัวพรบฉบับนี้นะคะชื่อจะยาวนิดนึงนะคะตัวพรบก็คือพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ปี สองห้าห้าแปด นะคะ
อือฮึ
ก็จะมีข้อที่คุ้มครองไม่ให้เกิดการค้ามนุษย์ขึ้นจะอยู่ในมาตรา ยี่สิบสี่ นะคะเกี่ยวกับเรื่องห้ามดำเนินการให้ตั้งครรภ์แทนเพื่อประโยชน์ธุรกิจการค้าอันนี้อยู่ในมาตรายี่สิบสี่
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องการเป็นนายหน้าจัดหาหญิงอุ้มบุญอันนี้จะอยู่ในมาตรา
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด นะคะเขาก็เขียนไว้เลยว่าห้ามผู้ใดเป็นนายหน้าจัดหาหญิงอุ้มบุญแล้วก็มาตรา
อื ม อืม
ยี่สิบแปด เนี่ยก็บัญญัติไว้ว่าห้ามโฆษณาว่าหญิงคนนี้
ค่ะ
ต้องการเป็นแม่อุ้มบุญ
โอเคก็คือกฎหมายก็ครอบคลุมบัญญัติไว้ป้องกันเรื่องเรื่องนี้อยู่แล้วอ่าฮะ
อย่างเงี้ยนะคะก็คือกฎหมายก็คือบัญญัติไว้ใช่ทั้งตัวหญิงเองแล้วก็ นายหน้าด้วย
โอเค
อ๋อ
ได้ค่ะชัดเจนก็ไม่มีปัญหาเรื่องการอุ้มบุญ
อืม
ใช่
ว่าจะเป็นเป็นช่องว่างในการค้ามนุษย์อะไรอย่างนี้กฎหมายฉบับนี้ก็อุดช่องว่างเรียบร้อย
อืม ใช่ ใช่
ค่ะก็มากันที่คำถามสุดท้ายนะคะจะรบกวนถามท่านอาจารย์ทิติชยาว่า แล้วอย่างนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายไหมคะว่าเอ๊ะเด็กที่เกิดมาแล้วเนี่ยจะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของ
อืม ของ
ของคุณ
ของใคร
ใคร
แม่อุ้มบุญ
ใช่
โอเค
หรือว่าของคุณแม่
ไหม
อืมอืม
อ๋อ คือ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ คือถ้าตามหลักกฎหมายแพ่งเนี่ยที่ใช้อยู่ปัจจุบันก่อนที่จะมีพระราชบัญญัติตัวเนี้ย
ค่ะ
เขากำหนดไว้เลยว่าหญิงที่ตั้งครรภ์และได้ให้กำเนิดเนี่ย ถือว่าเป็นมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายของเด็กนั้น
อืม
อ่า แต่ทีนี้พอมี
อืมอันนี้คือที่เราเรียนกันมา
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเด็กเกิดมาจากจากท้องแม่คน
แม่
อา
ไหนก็เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้หญิงคนนั้นค่ะ
ก็เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของแม่
ใช่ ใช่ค่ะอา
แล้วแล้วกฎหมายฉบับนี้
ทีนี้พอมีกฎหมายฉบับเนี้ยเนี่ย เป็นกฎหมายสำหรับกรณีเฉพาะอุ้มบุญเท่านั้น
ค่ะ
อ่า โดยกำหนดให้เด็กที่เกิดจากอสุจิ หรือตัวอ่อนของผู้ที่บริจาค
อืม
เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของสามีและภรรยา
ภรรยา
อื
ที่ประสงค์จะ
อืม
ม
มีบุตรโดยวิธีการอุ้มบุญ
ค่ะ อ๋อ
อืม
อา
ค่ะ
ไม่ว่าภรรยาเนี่ยจะตั้งครรภ์เอง หรือจะเป็นการตั้งครรภ์โดยใช้หญิงอื่นแทน
ให้คนอื่นแทนอืม
อื
เออ กล่าวสรุปก็คือว่าเด็กที่คลอดจากครรภ์ของแม่ผู้อุ้มบุญเนี่ย
ม
จะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของสามีหรือภรรยา
มีภรรยา โอเค
อืม
โอเค ก็คือตัดปัญหาเรื่องการเป็นบุตร
เรื่องแย่งบุตร
อา
ชอบด้วย
เลยใช
แย่งบุตร
กฎหมาย เป็น
ใช่ค่ะ
่
เป็นลูกใครอะไรอย่างนี้ก็ก็จะบัญญัติแตกต่างไว้เฉพาะ
อืม
คือหมายพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นบทยกเว้นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไปเลยว่าจากเด็กที่เคยคลอดออกมาจากท้อง
อาใช่ๆ ๆ
อืมอันนี้คือหลัก
แม่แล้วก็เป็นลูกของ
ของแม่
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 อืม
ก็ตอนนี้ก็ไม่ใช่ละใช้หลักตามประมวลกฎหมายแพ่งและ
ไม่ใช่
ใช่ไม่ได้แล้ว
พาณิชย์ไม่ได้ต้องว่ากันไปตามพระราช
ค่ะ
พรบนี้ใช
บัญญัตินี้โอ่เคค่ะ
โอเค
ก็ก็พอพอได้ความรู้เนื้อหาสาระอะไรกันไปพอสมควรนะคะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอาจารย์สมนาและท่านอาจารย์ทิติชยาก่อนนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของกฎหมายอุ้มบุญว่า ถ้าจำเป็นจะต้องมีการอุ้มสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันแล้ว ปรากฏว่ามีบุตรยากทำยังไงก็ไม่มีบุตรสักที แล้วอยากมีผู้สืบสันดานเนี่ยก็มีกฎหมายฉบับนี้รองรับแล้วว่า สามารถให้มีการอุ้มบุญ หรือมีการตั้งครรภ์แทนได้โดยชอบด้วยกฎหมาย
ใช่
นะคะงั้นก็สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ต้อง ก็ต้องลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะว่าทางสาขาวิชานิติศาสตร์ของเราเนี่ยจะมีข้อกฎหมายอะไรที่จะมาพูดคุยให้เนื้อหาให้ประโยชน์ในเนื้อหาสาระกันอีกนะคะพวกเราทั้งสามคนก็ต้องลากันไปก่อนวันนี้
โอเค
สวัสดีค่ะ
ค่ะ